ข่าวต่อมาครับ โขงอัจฉริยะออสเตรเลียเปิดระบบใหม่ดูแลน้ำข้ามพรมแดนครับ โดยอองค์การ เอ็ม อาร์ ซี ครับและรัฐบาลออสเตรเลียหรือออสซี่นะฮะก็ได้เสริมความร่วมมืออันยาวนานโดยการสนับสนุนเพิ่มเติมแล้วก็เครื่องมือดิจิทัลใหม่ครับเพื่อพัฒนาการตรวจติดตามแม่น้ำนะครับแล้วก็การจัดการทรัพยากรในภูมิภาคแม่น้ำโขงครับโดยเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับก็ได้มีพิธีการนะจัดขึ้นที่สำนักงานเลขาธิการ เอ็ม อาร์ ซี ที่นครหลวงเวียงจันทร์โดยทางออสเตรเลียก็ได้ให้คำมั่นสัญญานะครับในการสนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านนะครับเพื่อสนับสนุนโครงการนี้ให้เกิดขึ้นซึ่งเป็นโครงการสำคัญของ เอ็ม อาร์ ซี ครับที่จะช่วยให้สามารถตรวจสอบสภาพน้ำคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงแล้วก็ประเมินสุขภาพน้ำของลุ่มน้ำโขงครับการสนับสนุนของออสเตรเลียฮะถือเป็นการต่อยอดจากการมีส่วนร่วมนะครับภายใต้ความร่วมมือของลุ่มน้ำโขงล้านช้างนะครับที่มุ่งเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านน้ำความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจและการเติบโตอย่างยั่งยืนในภูมิภาคครับ ทางด้านท่านเอกอัครราชทูตออสเตรเลียของลาวกล่าวครับว่าออสเตรเลียภูมิใจนะที่สนับสนุนโครงการนี้เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อ เอ็ม อาร์ ซี นะฮะประเทศสมาชิกและก็ชุมชนรวมถึงเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมของลุ่มน้ำโขงครับโดยในพิธีนี้ครับก็ยังมีท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสิ่งแวดล้อมของสปป.ลาวเข้าร่วมแล้วก็ร่วมเปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ครับนะที่ตัวนี้เนี่ยใช้ข้อมูล hydrology นะเขาว่างั้นนะครับโดยเมเมตริกโลเมติกโรโลยีนะเขาว่างั้นนะฮะแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานแบบเรียลไทม์เพื่อจำลองการเปลี่ยนแปลงของฝนแล้วก็การไหลของแม่น้ำก็ใช้ประมาณระบบดิจิตอลนะครับรวมถึงน่าจะเกี่ยวข้องกับดาวเทียมด้วยเนาะในการวัดปริมาณน้ำในการคำนวณน้ำนะในการตรวจสอบคุณภาพน้ำแล้วก็เส้นทางการไหลของน้ำคือทุกอย่างนะฮะของแม่น้ำโขงหรือภัยภัยทางธรรมชาติที่เกิดจากน้ำนะก็ทางลาวก็มีการพัฒนาเข้าไปเรื่อยๆนะอย่างที่เขาบอกว่าเขาจะมีการพัฒนาแล้วก็มีการบรรจุสิ่งต่างๆที่สามารถที่จะพัฒนาประเทศให้ยั่งยืนนะครับในแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติก็ขอชื่นชมนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์ครับ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย ส องจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะ ก็จะมีไมค์เดี่ยวนะ ส่วน เจ สิบสอง ก็จะมี สอง ไมค์แบบนี้นะ ใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ วิธีกดนะ ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะ ตัดเสียงรบกวนได้นะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับนะครับ แล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วย ลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ